วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวไชเท้า Daikon radish ค่ะ พืชหัวสีขาวรูปร่างยาวใหญ่ที่อยู่คู่กับครัวเอเชียมาอย่างยาวนาน ทำไมหัวไชเท้าถึงมีชื่อเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าไดคอน ที่แปลว่า รากใหญ่ และอย่างไรพืชหัวชนิดนี้จึงเดินทางจากจีนไปสู่ญี่ปุ่น และแพร่หลายจนกลายเป็นวัตถุดิบหลักในอาหารคาวหวาน เรามาติดตามเรื่องราวของหัวไชเท้ากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหัวไชเท้าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในฐานะยาสมุนไพรของจีน ทำไมหัวไชเท้าจึงถูกจัดว่าเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นในตำราจีน และอย่างไรหัวไชเท้าจึงเป็นส่วนประกอบสำคัญของเมนูต้มที่ช่วยบำรุงสุขภาพ เรามาเริ่มเปิดตำนานของพืชหัวชนิดนี้กันเลยค่ะ หัวไชเท้ามีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในประเทศจีนค่ะ โดยจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับผักกาดและกะหล่ำปลี ทำไมหัวไชเท้าถึงแพร่กระจายไปทั่วเอเชีย เพราะหัวไชเท้าถูกนำมาใช้เป็นทั้งอาหารและยาสมุนไพรในตำราจีนโบราณ ทำให้มันได้แพร่หลายไปพร้อมกับการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวจีน ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ที่พัฒนาสายพันธุ์ไดคอนที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะ แม้ว่าจะมีถิ่นกำเนิดในจีน แต่หัวไชเท้ากลับได้รับความนิยมอย่างสูง และถูกนำไปพัฒนาสายพันธุ์อย่างจริงจังในญี่ปุ่น จนเป็นที่รู้จักในชื่อไดคอนค่ะ อย่างไรไดคอนจึงมีความโดดเด่น เพราะหัวไชเท้าญี่ปุ่นมีลักษณะเด่นคือ หัวยาว อวบอ้วน และมีเนื้อสัมผัสที่ละเอียดอ่อนกว่า ทำให้เหมาะสำหรับการนำไปต้ม ตุ๋น หรือขูดเป็นเครื่องเคียง ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในอาหารญี่ปุ่น ที่เน้นความเรียบง่ายและรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ในครัวเอเชีย หัวไชเท้ามีบทบาทสำคัญในการปรุงรสและช่วยดับกลิ่นคาวในอาหารประเภทต้มหรือแกง ทำไมหัวไชเท้าถึงช่วยดับกลิ่นคาวได้ เพราะหัวไชเท้ามีรสชาติเผ็ดซ่าเล็กน้อย และมีเอนไซม์บางชนิด ทำให้เมื่อนำไปต้มกับเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะกระดูกหมู จะช่วยให้รสชาติน้ำซุปหวานกลมกล่อม และลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ดี ซึ่งเป็นการใช้คุณสมบัติทางเคมีของหัวไชเท้า เพื่อเพิ่มรสชาติที่ลงตัวค่ะ ในประเทศไทย หัวไชเท้าถูกนำมาแปรรูปเป็นหัวไชโป๊ ซึ่งเป็นเครื่องเคียงและวัตถุดิบสำคัญในอาหารไทยจีน อย่างไร การแปรรูปจึงมีความสำคัญเพราะ หัวไชโป๊คือหัวไชเท้าที่นำมาดองเค็มและตากแห้ง ทำให้สามารถเก็บไว้ได้นาน และมีรสชาติเค็ม หวาน หรือเค็มนำหวานตามชนิดที่ดอง ซึ่งเป็นการถนอมอาหารที่ช่วยให้หัวไชเท้าอยู่คู่กับข้าวต้มกุ้ย และถูกนำไปผัดกับไข่ได้อย่างอร่อยลงตัวค่ะ ในตำราแพทย์แผนจีน หัวไชเท้าถูกจัดเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นและมีรสเผ็ดร้อนค่ะ ทำไมจึงมีทั้งฤทธิ์เย็นและเผ็ดร้อน เพราะฤทธิ์เย็นช่วยถอนพิษร้อนในร่างกาย และรสเผ็ดร้อนช่วยในการกระจายชี่ พลังงาน และการขับเสมหะ ทำให้มีการนำหัวไชเท้ามาใช้ในการรักษาอาการไอ แก้หอบหืด และช่วยย่อยอาหาร ซึ่งเป็นการใช้ภูมิปัญญาการแพทย์ที่สืบทอดกันมา เพื่อปรับสมดุลของร่างกายค่ะ หัวไชเท้าเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่น่าสนใจค่ะ ทำไมหัวไชเท้าถึงดีต่อสุขภาพ เพราะมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ แคลอรี่ต่ำ และอุดมไปด้วยวิตามินซีและใยอาหาร ทำให้การบริโภคหัวไชเท้าช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยในการขับถ่าย และป้องกันอาการท้องผูกได้ดี ซึ่งหมายความว่าเป็นผักที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพและควบคุมน้ำหนักค่ะ หัวไชเท้าสามารถรับประทานแบบดิบได้ และการกินดิบยังช่วยรักษาคุณสมบัติทางโภชนาการไว้ด้วยค่ะ ทำไมการกินดิบถึงมีประโยชน์ เพราะในหัวไชเท้าดิบมีเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารสูง ทำให้การขูดหัวไชเท้าดิบเป็นเครื่องเคียงในอาหารญี่ปุ่น เช่น ปลาซาชิมิ ช่วยให้ย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม การกินดิบอาจมีรสเผ็ดซ่าเล็กน้อย ดังนั้นการปรุงสุกจึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่ชอบรสเผ็ดของมันค่ะ หัวไชเท้า มีประโยชน์ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ขับเสมหะ และมีวิตามินซีสูงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ อย่างไรก็ตาม โทษที่ควรระวัง คือมีสารกอยโตรเจน โกโตรเจน ที่อาจรบกวนการดูดซึมไอโอดีน ทำให้ผู้ที่มีภาวะพร่องไทรอยด์ควรจำกัดการบริโภคในปริมาณมาก และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานพร้อมกับแครอท เพราะเอนไซม์ในแครอทอาจทำลายวิตามินซีในหัวไชเท้าได้ค่ะ หัวไชเท้า คือพืชหัวที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และโภชนาการ ตั้งแต่การเป็นยาสมุนไพรในจีนโบราณ จนถึงการเป็นวัตถุดิบหลักในครัวญี่ปุ่นและไทย การเข้าใจถึงวิธีการใช้และการบริโภคอย่างเหมาะสม จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากหัวไชเท้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากเรื่องราวของหัวไชเท้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ